ย่าหนิงได้แล้วถาดหนึ่งนะคะ อันนี้คือถาดที่สองนะคะ ลมแรงมากเลยวันนี้ลมทั้งวันเลย พัดแก๊สหมดละ แก๊สปลิวหมดเลย สวยค่ะสวย ติดตามชมนะคะ ติดตามชม